เช้าวันที่ 13 ของทริป พวกเราอยู่ที่เมืองโออิตะ เตรียมตัวเดินทางสู่กรุงโตเกียว เข้าสู่ช่วงท้ายของทริป 14 วันในญี่ปุ่น โดยพวกเราเลือกเที่ยวรถไฟช่วง 6 โมงเช้า เพื่อจะได้ไปถึงโตเกียวในช่วงบ่ายๆ ซึ่งพอจะมีเวลาให้ได้เที่ยวเล่นในโตเกียวเพิ่มอีกหน่อยครับ สำหรับผู้ที่ถือบัตร JR All Pass นั้น การเดินทางด้วยรถไฟข้ามภูมิภาค ถึงจะต้องเปลี่ยนขบวนรถเยอะหน่อย แต่ก็นับว่าสะดวกเลยครับ จากเมืองอุยตะในภูมิภาคคิวชู ไปเปลี่ยนรถไฟอีกขบวนที่สถานีโคกุระ แล้วไปเปลี่ยนรถไฟชินคันเซ็นที่สถานีชินโอซาก้า เพื่อมุ่งหน้าสู่สถานีโตเกียว ตามแผนเดินทางจะใช้เวลาประมาณ 7 ชั่วโมงครับ พวกเรานั่งรถไฟเที่ยว 6:42 น.จากสถานีโออิตะ โดยจะไปถึงที่สถานีโคกุระประมาณ 8 โมงเช้า แต่เนื่องจากเกิดเหตุขัดข้องบางประการ อาจจะเป็นที่ระบบรางหรือตัวรถ พวกเราก็ไม่แน่ใจ แต่ก็ต้องติดค้างอยู่ในตู้รถไฟก่อนจะเข้าสถานีโคกุระอยู่เกือบ 2 ชั่วโมง และนั่นทำให้พวกเราต้องรีบวิ่งไปเปลี่ยนตั๋วรถ ให้ทันเวลาเที่ยวที่เร็วที่สุด เพื่อจะได้ไปถึงโตเกียวก่อนค่ำ รถไฟชินคันเซ็นซากุระพาพวกเราออกจากสถานีโคกุระตอน 10 โมง ใช้เวลาเดินทาง 2 ชั่วโมง 28 นาที โดยจะไปถึงที่สถานีชินโอซาก้าช่วงเวลาเกือบเที่ยงครึ่ง เพื่อจะไปต่อรถไฟชินคันเซ็นเที่ยวบ่ายโมง 18 นาที เดินทางอีกเกือบ 3 ชั่วโมง จะไปถึงที่สถานีโตเกียวประมาณบ่าย 4 โมงกว่า ซึ่งช้ากว่ากำหนดการเดิมไปประมาณ 2 ชั่วโมง แต่ก็นับว่ายังสะดวกและก็ไม่นานมากเกินไป หากเทียบระยะทางพันกว่ากิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 7 ชั่วโมง หากไม่ติดปัญหาที่พวกเราเจอในช่วงเช้า สำหรับผู้ที่ถือบัตร JR All Pass ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในการเปลี่ยนตั๋วรถไฟ และการจองที่นั่งครับ ก็นับว่าคุ้มมากๆครับ แม้จะไม่ได้ขึ้นรถไฟชินคันเซ็นโนโซมิ ซึ่งไม่ได้รวมอยู่ใน JR All Pass ครับในที่สุดก็เดินทางมาถึงกรุงโตเกียวครับ แสงอาทิตย์ในฤดูหนาวลาลับขอบฟ้าอย่างรวดเร็ว จากที่แพลนกันว่าจะมาถึงช่วงบ่ายๆ แต่ตอนนี้ท้องฟ้ากลับกลายเป็นความมืด แสงไฟจากร้านค้าถูกเปิดเพื่อเติมเต็มความสว่าง ให้ยามค่ำคืนของกรุงโตเกียวสดใสและไม่เงียบเหงา พวกเรานั่งรถไฟมาที่ย่านอาซากุสะ ว่ากันว่าถ้ามาโตเกียวแล้วต้องมาอาซากุสะครับ เขตอาซากุสะถูกพัฒนาขึ้นเพื่อเป็นย่านบันเทิงตั้งแต่สมัยเอโดะ เพราะอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับเขตคุรามาเอะ ซึ่งเป็นเขตโกดังเก็บข้าวในขณะนั้น เมื่อบรรดาพ่อค้าในเขตคุรามาเอะค้าขายได้กำไรดี ก็มีเงินมากมายใช้สอยเพื่อความบันเทิง โรงละคร บ้านเกอิชา และร้านค้าต่างๆ จึงเริ่มผุดขึ้นในย่านอาซากุสะที่อยู่ใกล้เคียง เพื่อรองรับพ่อค้า ขุนนาง และซามูไรตั้งแต่นั้นมา โดยมีการพัฒนาให้เจริญรุ่งเรืองในฐานะที่เป็นย่านชุมชน ที่ได้รับการสนับสนุนด้านการค้า ด้านวัฒนธรรม และศิลปะการแสดงดั้งเดิมมาตั้งแต่ในยุคเอโดะ จนถึงปัจจุบันก็ยังนับเป็นย่านบันเทิงหลักในโตเกียว ที่คงความคึกครื้นในฐานะย่านการค้าเก่าแก่ ให้เราได้สัมผัสกันเป็นอย่างดีเมื่อมาถึงย่านอาซากุสะ เชื่อว่าหลายคนจะนึกถึงวัดเซนโซจิ ศูนย์กลางการท่องเที่ยวในอาซากุสะ ที่มีสัญลักษณ์เด่นเป็นโคมยักษ์สีแดง วัดเซนโซจิ เป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองหลวง ถูกสร้างขึ้นในปีคริสต์ศักราช 628 ประตูทางเข้าคือคามินาริมง เป็นโคมยักษ์สีแดงเด่นสะดุดตา เป็นสัญลักษณ์ที่ใครเห็นก็ต้องนึกถึงอาซากุสะทันที ชื่อคามินาริมงนั้นมาจากเทพเจ้าแห่งสายลมและสายฟ้าทำให้ซุ้มประตูแห่งนี้มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าประตูสายฟ้านั่นเอง เป็นจุดถ่ายรูปเช็คอินยอดนิยมก่อนเข้าไปยังตัววัด เมื่อเดินผ่านประตูคามินาริจะเจอกับถนนนากามิเซะ เส้นทางร้านค้าเรียงรายทอดยาวไปจนสุดถนน จนถึงวัดเซนโซจิ นับเป็นแหล่งค้าขายที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในญี่ปุ่น เส้นทางร้านค้าใกล้วัดเซนโซจิย่านอาซากุสะนั้น คาดว่าเริ่มขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ 18 หลังได้รับอนุญาตให้ตั้งร้านค้าบนทางเข้าวัด และมีการปรับพื้นที่ใหม่ในปี 1885 โดยการสร้างด้วยอิฐแบบตะวันตก ในช่วงที่เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ของภูมิภาคคันโต หรือ The Great Kanto Earthquake ในปี 1923 นั้น ร้านค้าหลายแห่งบนถนนเส้นนี้ได้พังทลายไป จากนั้นจึงได้มีการสร้างขึ้นใหม่โดยใช้คอนกรีตในปี 1925 แต่ก็ได้ถูกทำลายลงอีกครั้งในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ปี 1945 ต่อมาชาวชุมชนนากามิเสะก็ช่วยกันฟื้นฟูก่อสร้างถนนสายนี้ขึ้นใหม่ หลังสงครามผ่านพ้นไปได้ไม่นานนัก สุดทางถนนนากามิเสะถัดมาจะพบกับประตูหอคอยที่ทาด้วยสีแดงเด่น มีชื่อเรียกว่าประตูโฮโซมง ประตูโฮโซมงถูกสร้างขึ้นครั้งแรกในปีค.ศ. 942 ก่อนถูกไฟไหม้ทำลายไปในปี 1931 และถูกสร้างขึ้นใหม่โดยโทกุกาวะ อิเอมิสึในปี 1636 จนกระทั่งถูกไฟไหม้อีกครั้งในอีก 300 ปีต่อมา จากการโจมตีทางอากาศช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยโครงสร้างที่เราเห็นในปัจจุบันนั้นถูกสร้างใหม่ด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กและวัสดุทนไฟในปี 1964 ที่ประตูจะเห็นโคมขนาดใหญ่ 3 โคม โคมที่ใหญ่และโดดเด่นที่สุดคือโคมโชชินสีแดง ที่แขวนอยู่ตรงกลางช่องเปิดประตู มีความสูง 3.75 เมตร มีน้ำหนัก 400 กิโลกรัม ตัวโคมเขียนชื่อเมืองโคบุนนาโชไว้ เนื่องจากในปี 2003 ชาวโคบุนาโชช่วยกันบริจาคเงินจำนวน 5 ล้านเยน เพื่อสร้างโคมไฟใหม่ขึ้น ในการฉลองครบรอบ 400 ปีของยุคเอโดะ ส่วนด้านหลังประตูนั้นมีวาราจิ หรือรองเท้าฟางสานขนาดใหญ่ มีความยาวถึง 4.5 เมตรแขวนอยู่ โดยมีความเชื่อกันว่าจะคอยป้องกันขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกไปทางด้านซ้ายมือก่อนถึงตัววัดจะมองเห็นเจดีย์ 5 ชั้นสีแดงสดเด่นตระหง่าน มีความสูงกว่า 53 เมตร เทียบเท่ากับตึก 15-20 ชั้น นับเป็นเจดีย์ที่สูงเป็นอันดับ 2 ของญี่ปุ่น สันนิษฐานว่าเจดีย์ 5 ชั้นแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นครั้งแรกในปี 942 และถูกสร้างขึ้นใหม่ในปี 1648 โดยโชกุนโทกุกาวะ อิเอมิสึ และถูกทำลายลงจากการโจมตีทางอากาศในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 เช่นกัน โดยเจดีย์ 5 ชั้นในปัจจุบันเป็นเจดีย์ที่สร้างขึ้นใหม่ในปี 1973 ซึ่งมีรูปแบบดั้งเดิม แต่เป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กซึ่งแข็งแรงมาก ในประวัติศาสตร์กว่า 1,400 ปี วัดเซนโซจิถูกทำลายด้วยไฟและภัยธรรมชาติ และถูกสร้างใหม่หลายต่อหลายครั้ง อย่างไรก็ตาม หลังจากถูกสร้างขึ้นใหม่ในปี 1649 แม้ว่าจะเกิดไฟไหม้ครั้งแล้วครั้งเล่าในละแวกนั้น โถงใหญ่ของวัดสามารถดำรงอยู่ได้เกือบ 300 ปี รวมถึงรอดพ้นจากความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในปี 1923 ด้วย แต่ในปี 1945 วัดทั้งหลังก็ถูกทำลายล้างลงจากการทิ้งระเบิดในกรุงโตเกียวช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 และเมื่อสงครามสิ้นสุดจึงมีการสร้างวัดขึ้นใหม่ เพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ในการเกิดใหม่ของกรุงโตเกียว ด้วยเงินบริจาคจากทั่วประเทศ การฟื้นฟูวิหารใหญ่เริ่มขึ้นในปี 1951 และแล้วเสร็จในปี 1958 ปัจจุบันวัดเซนโซจิยังคงเป็นที่นิยม โดยมีผู้เข้าเยี่ยมชมจากภายในประเทศและต่างประเทศประมาณ 30 ล้านคนในแต่ละปี จากตัววัดเซนโซจิ พวกเราเดินไปที่สะพานอาซุมะ เพื่อชมวิวแม่น้ำซูมิดะยามค่ำคืนกันครับ สะพานอาซุมะเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ทางประวัติศาสตร์ของอาซากุสะ ถูกสร้างขึ้นครั้งแรกในปี 1774 อย่างไรก็ตามสะพานแห่งนี้ได้ผ่านการบูรณะหลายครั้งในช่วงหลายปีที่ผ่านมา สะพานที่เห็นในปัจจุบันถูกสร้างขึ้นในปี 1931 เมื่อยืนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำซูมิดะและมองออกไปทางทิศตะวันออก ผ่านสะพานอาซุมะบาชิ สิ่งที่เห็นเด่นชัดไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืน นอกจากโตเกียวสกายทรีแล้วยังมีอาซาฮีเบียร์ฮอลล์ อาคารที่มีฐานสีดำ และสัญลักษณ์เปลวไฟอาซาฮีสีทอง ซึ่งทางบริษัทอาซาฮีตั้งใจสื่อถึงหัวใจที่ร้อนแรงของเบียร์อาซาฮีนั่นเอง แน่นอนครับ อีกหนึ่งแลนด์มาร์คในโตเกียวนั่นคือโตเกียวสกายทรี หอส่งสัญญาณโครงสร้างสีขาวสูง 634 เมตร ซึ่งเป็นหอคอยที่สูงที่สุดในโตเกียว จึงทำให้มองเห็นได้ชัดเจนจากส่วนต่างๆของเมือง และแสงสียามค่ำคืนก็สวยงามโดดเด่นมากครับ หลังจากชมบรรยากาศยามค่ำคืนในเขตอาซากุสะกันแล้ว คืนนี้ก็ต้องเข้าที่พักกันก่อน พรุ่งนี้ออกไปเที่ยวกันต่ออีกวัน บอกลาวันสุดท้ายในทริปญี่ปุ่นกันที่โตเกียวครับ เข้าสู่เช้าวันที่ 14 ในทริปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยรถไฟของพวกเรา พอเป็นวันสุดท้ายในทริปก็คิดขึ้นมาว่าฟรีวีซ่า 15 วันของญี่ปุ่นนั้นมันอาจน้อยไปสักนิดนะครับ พวกเราเช็คเอาท์จากโรงแรมและเอากระเป๋าไปฝากไว้ที่สถานีโตเกียว ก่อนออกเดินเท้าไปเที่ยวกันต่อ ตามเวลาที่เหลืออยู่น่าจะเดินเที่ยวได้อีกสัก2ที่ครับ ซึ่งอยู่ในโซนใกล้สถานีโตเกียว โดยที่แรกคือตลาดปลาสึกิจิ ตลาดปลาสึกิจิ มีระยะทางประมาณ 1.8 กิโลเมตร จากสถานีโตเกียวเดินผ่านย่านกินซ่า แต่เดิมนั้นตลาดปลาแห่งแรกของโตเกียวตั้งอยู่ในเขตนิฮงบาชิ หลังจากที่โชกุนโทคุคาวะอิเอยาสุตั้งเมืองหลวงเอโดะในช่วงปี 1590 พื้นที่บริเวณเขตนิฮงบาชินั้นนับเป็นพื้นที่แรกๆที่มีชาวเมืองเข้ามาตั้งถิ่นฐานที่อยู่อาศัย ต่อมาในปี 1923 ตลาดปลานิฮงบาชิได้พังเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในคันโต ประกอบกับการที่รัฐบาลโตเกียวได้วางแผนจะย้ายตลาดอยู่แล้ว เนื่องจากสภาพตลาดเดิมนั้นไม่ถูกสุขลักษณะไม่เหมาะสมสำหรับการพัฒนาพื้นที่ให้เป็นศูนย์กลางการค้า จึงถือโอกาสย้ายตลาดไปยังย่านสึกิจิ และเปิดทำการในปี 1935 โดยพื้นที่ซึ่งตลาดปลาตั้งอยู่นั้นถูกสร้างขึ้นโดยโชกุนโทคุกาวะในสมัยเอโดะช่วงปี 1657 โดยการถมที่ดินบริเวณอ่าวโตเกียวพื้นที่แห่งนี้จึงได้ชื่อว่าซึกิจิ ซึ่งหมายความว่าที่ดินสร้างหรือที่ดินถมนั่นเอง ซึกิจิเป็นหนึ่งในตลาดปลาที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น ครอบคลุมพื้นที่กว่า 230,000 ตารางเมตร ในใจกลางกรุงโตเกียว เป็นศูนย์กลางการนำเข้าอาหารทะเลระดับโลก และเติบโตจากตลาดปลาเชิงพาณิชย์ โดยรวมร้านอาหารและร้านค้าปลีกมากกว่า 400 ร้านค้า จึงเป็นสถานที่ซึ่งเหมาะกับการหาร้านอาหารอร่อยๆ และเรียนรู้วัฒนธรรมการทำอาหารญี่ปุ่น รวมถึงประวัติศาสตร์ของกรุงโตเกียวอีกด้วย นับตั้งแต่ปี 2018 ส่วนหนึ่งของตลาดปลาซึกิจิ ที่เรียกว่าตลาดชั้นในหรือว่า Inner Market นั้น ได้ย้ายไปที่ตลาดโทโยสุ ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ 3-4 กิโลเมตร แต่ส่วนที่เหลือของตลาดปลาเก่าแก่แห่งนี้นั้น ยังคงเหมือนเดิม แต่การประมูลปลาทูน่าที่มีชื่อเสียง ซึ่งเคยจัดขึ้นในช่วงเช้าตรู่ใน Inner Market ของตลาดซึกิจินั้น ตอนนี้ได้ย้ายไปอยู่ตลาดโทโยสุแล้ว อย่างไรก็ดีพื้นที่ตลาดชั้นนอกหรือ Outer Market ของตลาดซึกิจิ ยังคงเปิดบริการอย่างคึกคักเหมือนเดิม และดึงดูดผู้คนในท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวจำนวนมาก รวมทั้งผู้ค้าส่งอาหารสดและอาหารตามฤดูกาลได้เดินทางมาซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ทุกวัน จากตลาดปลาซึกิจิ พวกเราออกเดินกันต่อเพื่อไปจุดหมายต่อไป นั่นคือบริเวณชิบะโคเอ็น ซึ่งเป็นที่ตั้งของโตเกียวทาวเวอร์ครับ โดยมีระยะทางเดินเท้าประมาณ 3 กิโลเมตรครับ ย่านชิบะตั้งอยู่ใจกลางกรุงโตเกียว แรกเริ่มถูกสร้างขึ้นในยุคโชกุนโทกุกาวะ อิเอยาสุ เพื่อเชื่อมระหว่างเกียวโตกับเอโดะ จนกลายเป็นศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งที่สำคัญในยุคนั้น เมื่อมาถึงทางเข้าจะมีจุดสังเกตคือประตูที่สูงเด่น ชื่อว่าชิบะไดมง ซึ่งได้ถูกสร้างขึ้นใหม่ด้วยคอนกรีตในปี 1937 ให้มีขนาดใหญ่และแข็งแรงกว่าเดิม แทนที่ประตูเดิมที่ถูกย้ายไปที่วัดเอโคอิน ในช่วงแผ่นดินไหวใหญ่ของคันโตในปี 1923 หลังจากที่ NHK หรือสถานีแพร่ภาพสาธารณะของญี่ปุ่น เริ่มออกอากาศทางโทรทัศน์ในปี 1953 นั้น จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องสร้างหอกระจายเสียงขนาดใหญ่ในภูมิภาคคันโต นอกจากนี้เพื่อส่งเสริมการฟื้นตัวของประเทศหลังสงคราม ในช่วงทศวรรษที่ 1950 ญี่ปุ่นต้องการสร้างสัญลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่ เพื่อก้าวสู่การเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจระดับโลก หอคอยโตเกียวหรือโตเกียวทาวเวอร์จึงถูกสร้างขึ้นจนแล้วเสร็จในปี 1958 ในปี 2005 ผมได้มีโอกาสดูภาพยนตร์ญี่ปุ่นเรื่อง Always Sunset on the Third Street เรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตผู้คนในชุมชนเล็กๆ แห่งหนึ่งของกรุงโตเกียว ช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 เรื่องราวชีวิตของคนโตเกียวในยุคนั้นที่สื่อสารในภาพยนตร์ กลายเป็นแรงบันดาลใจหนึ่งของการเดินทาง เพื่อมาชมจุดที่ตั้งของโตเกียวทาวเวอร์ในครั้งนี้เลยครับ และสถานที่สุดท้ายที่พวกเราปักหมุดไว้ในทริปนี้ คือสวนชิบะหรือชิบะพาร์ค เป็นสวนสาธารณะที่ตั้งอยู่รอบๆวัดโซโจจิ และใกล้กับจุดที่ตั้งโตเกียวทาวเวอร์ครับ สวนชิบะเป็นสวนสาธารณะแห่งแรกและเก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่น ได้รับการแต่งตั้งในปี 1873 หรือ 5 ปีหลังจากการเริ่มต้นของยุคเมจิ ในฤดูใบไม้ร่วง จะเห็นใบไม้สีเหลืองของต้นแปะก๊วยอยู่เต็มไปหมด นอกจากนี้ช่วงฤดูใบไม้ผลิก็นับเป็นจุดชมวิวซากุระแห่งหนึ่งในโตเกียวอีกด้วย นอกจากโตเกียวทาวเวอร์แล้วพื้นที่รอบๆเขตชิบะนั้น นับว่าเต็มไปด้วยสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ รวมถึงร้านค้าร้านอาหารซึ่งสืบทอดรสชาติต่อกันนับร้อยๆปี รอให้ผู้มาเยือนได้มาสัมผัสและลิ้มรส ซึ่งจริงๆแล้วความผสมผสานของสถานที่ทางประวัติศาสตร์ ธรรมชาติที่งดงาม และเทคโนโลยีที่ล้ำยุค นับเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งสร้างแรงบันดาลใจให้หลายคนอยากเดินทางมาสัมผัส ครั้งแล้วครั้งเล่าอย่างไม่รู้เบื่อ และเมื่อการเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดในครั้งนี้ ถึงเวลาที่ต้องกลับบ้านกันแล้วครับ
It's funny how it all played out. Broken dreams seldom get realized.
พวกเรามาขึ้นรถไฟนาริตะเอ็กซ์เพรสที่สถานีโตเกียว มุ่งหน้าสู่สนามบินนาริตะ ก่อนกลับเข้าสู่โหมดภาวะปกติของชีวิต สิ่งที่เราเก็บบันทึกไว้ก็คือความทรงจำกับการเดินทางข้ามภูมิภาคข้ามจังหวัดด้วยรถไฟ 14 วันในญี่ปุ่น ซึ่งถ้ามีโอกาสต้องได้กลับมาค้นหาเรื่องราวใหม่ๆที่นี่อีกครั้งอย่างแน่นอน
Tell what's coming next. The journey is not ours to control.
The journey is not ours to control. And I'm glad that it is so.
ฝากกดติดตามเพื่อรับชมวิดีโอสารคดีท่องเที่ยว และวิดีโอความรู้การถ่ายภาพถ่ายวิดีโอในช่อง YouTube ของพวกเรา Anne-Ekk CrossCutting ด้วยนะครับ แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปครับ ขอบคุณครับ
I'm running at the speed of light, trying to seize everything I desire. But as strange as it may sound, when I'm still, things seem to come around.